เฮ้ยผู้ติดเชื้อ เดี๋ยวอันนี้ไปตามทุกคนมาไปตามทุกคนมาก่อน ไปตามทุกคนมาก่อน ทุกคนผู้ติดเชื้อบุก
แย่แล้ว แย่ละ มันปีนรั้วได้
ใช่พวกมันปีนรั้วได้ ลุงอะเรียกลุงมาก่อนลุงรู้หรือเปล่าผู้ติดเชื้อบุกอะไม่ใช่ลุงเขาเป็นหลับ อันนี้โจนาธานฉันสั่งให้นาย ประกบคุณแอนเนตไว้ประกบคุณแอนเนตไว้คุ้มกันแอนเนตไว้เดี๋ยวกำปั้นหน่อยอือ อือ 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 หนีขึ้นไปหนีขึ้นไป เนี่ยถอยมาเนี่ยถอยถอยถอย
หนีกันไปทุกคน
หนีขึ้นไปหนีขึ้นไป อ้ายหนีขึ้นไปข้างบนหนีขึ้นไปข้างบนเร็วผมจะล่อมันไว้หนีขึ้นไปหนีขึ้นไปข้างบนนี่หนีขึ้นไปข้างบนข้างบนมีเชือกให้ปีนข้างบนมีเชือกให้ปีนเร็วคุณแอนเนต
อ่ะเชือกไหนอ่ะ
แอนเนตนี่คือคำสั่งหนีขึ้นไปข้างบนหนีขึ้นไปข้างบนนั้นมีเชือกให้ปีนอยู่ข้างบน อ้าว อ้าไม่ ไม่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  อ้า